นกหลายชนิดที่เราพบเห็นพวกเขาบินไปมานั้น นอกจากความงามทางศิลปะที่สายตาเรามองเห็นแล้ว นกมีคุณค่ามากต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยรักษาความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แต่นับวันประชากรของนกหลายชนิดได้รับผลกระทบและสูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ก็ต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและถูกทำลายอันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น
นกแต่ละชนิด ล้วนมีบทบาทเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนระบบนิเวศ สร้างสมดุลให้กับธรรมชาติ การทำลายสิ่งต่างๆในธรรมชาตินั้นไม่แตกต่างอะไรกับการโยนก้อนหินลงไปในฟันเฟืองหรือห้องเครื่องยนต์
นกปรอดทอง สำหรับนกปรอดทองเราถือว่าเป็นนกขนาดเล็ก หัวและคอหอยมีสีดำ ตาเป็นสีฟ้า ลำตัวด้านบนสีเขียวแกมทอง ปลายหางสีเหลืองต่อจากแถบสีดำด้านบน ลำตัวด้านล่างมีสีเหลือง แต่บางตัวมีลำตัวด้านล่างเป็นสีเทา จุดเด่นที่เราใช้ระบุได้เลยว่าเป็นปรอดทองคือ สีเหลืองบริเวณปลายขนหาง ซึ่งแม้แต่ในขณะที่มันบินเราก็จะสามารถสังเกตเห็นจุดเด่นในบริเวณนี้ได้อย่างชัดเจน นกชนิดนี้ชอบอยู่กันเป็นคู่หรืออยู่รวมกันเป็นฝูง อาศัยหากินอยู่ตามต้นไม้หลายระดับตั้งแต่พื้นล่างจนถึงเรือนยอด มันจะบินไปตามต้นไม้หรือกระโดดไปตามกิ่งไม้เพื่อหาอาหาร ซึ่งได้แก่ผลไม้ต่างๆ และมักจะกลืนกินทั้งผล นอกจากนี้มันยังกินแมลงและตัวหนอนตามกิ่งไม้ด้วยในบางครั้งมันก็จะโฉบจับแมลงกินกลางอากาศ ตั้งแต่ฤดูร้อนจนกระทั่งต่อฤดูฝน นกปรอดทองจะเริ่มจับคู่สร้างรังวางไข่ ทั้งคู่จะช่วยกันสร้างรังเป็นรูปถ้วย จะใช้กิ่งไม้ ใบไม้ ต้นหญ้า หรือใบหญ้าเป็นวัสดุสร้างรัง หลังจากผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว แม่นกก็จะเริ่มวางไข่โดยปกติจะมีไข่ สองถึงสาม ฟองต่อครั้ง ทั้งพ่อนกและแม่นกก็จะช่วยกันฟักไข่ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน โดยลูกนกแรกเกิดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อนกและแม่นกจะต้องช่วยกันเลี้ยงดูอีกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน ลูกนกจึงโตพอและสามารถบินได้ หลังจากนี้มันก็จะทิ้งรัง ในประเทศไทย นกปรอดทองมีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่น พบได้บ่อยทั่วทุกภาคของประเทศ